เคยได้ยินเรื่องราวของชายที่หายตัวไปจากที่หนึ่ง แล้วไปปรากฏตัวอีกที่หนึ่งในพริบตาไหมครับ เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เกี่ยวกับฮวงหยานฉิว ชายชาวจีนที่ถูกกล่าวขานว่ามีความสามารถในการเทเลพอร์ต หรือหายตัวไปโผล่อีกที่ได้นั่นเองครับ ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะ ฮวงหยานฉิวเป็นบุคคลที่ปรากฏในบันทึกโบราณของจีน มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับความสามารถพิเศษของเขา ว่ากันว่าเขาสามารถเดินทางในระยะทางไกลๆ ได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้พาหนะใดๆเลย เรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าขานต่อๆกันมานานหลายศตวรรษทำให้เกิดความสงสัยว่า จริงๆ แล้วฮวงหยานฉิวมีความสามารถพิเศษจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงเรื่องเล่าที่แต่งเติมขึ้นมา ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าฮวงหยานฉิวเทเลพอร์ตได้จริงหรือไม่ แต่เรื่องราวของเขาสอนให้เราเปิดใจรับความเป็นไปได้ที่อาจเกิดขึ้นในโลกนี้ แม้ว่าวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันอาจยังอธิบายได้ทุกอย่าง แต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นเป็นไปไม่ได้เสมอไปนะครับ การมองโลกด้วยความสงสัยใคร่รู้ และไม่ปิดกั้นตัวเองจากสิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้เราค้นพบความรู้และประสบการณ์ที่น่าสนใจได้มากมาย เหมือนกับเรื่องราวของฮวงหยานฉิว ที่ถึงแม้จะเป็นเพียงตำนาน แต่ก็กระตุ้นให้เราตั้งคำถาม และสำรวจความเป็นไปได้ต่างๆ ที่อาจซ่อนอยู่ในโลกใบนี้ จำไว้ว่า แม้ว่าเราอาจจะไม่สามารถเทเลพอร์ตได้เหมือนฮวงหยานฉิว แต่การเดินทางเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็เป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กัน เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และสนุกไปกับการค้นพบนะครับ